ซ้ายก็จะไปห้าแยกเกาะยอออกทะเลนะคะ ออกทะเลซ้ายอีกนิดนึงก็จะไปลพบุรีราเมศแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะไปเส้นไหนถ้าเป็นเส้น สงขลาสายเก่าไม่มีเส้นทางไหนผ่านสักเส้นนอกจากว่าต้องรอให้ฝนหยุดตก แล้วก็ต้องรอให้น้ำลดอย่างเดียวนี่นะคะ ไม่เห็นไม่ว่าใครจะผ่านเส้นไหนนอกเห็นไหมรถก็เริ่มที่จะจอดดับเครื่องนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็ข้ามไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะเริ่มดับกันเป็นแถวแล้ว แต่เด็กๆเนี่ยสนุกนะคะ เด็กๆเนี่ยสนุก นะคะ ที่ไหนคะสงขลาจังหวัดไหนคะสงขลาค่ะ แถวไหนคะที่ไหนคะสงขลาค่ะเส้นสงขลาสายเก่านะคะ ตอนนี้สงขลาสายเก่าเริ่มจะเป็นทะเลกันแล้วนะคะ ที่ไหนคะพื้นที่ไหนคะเส้นสงขลาสายเก่าค่ะ ย่านสามแยก ปั๊มปตทควนหินมา แล้วก็เส้นยาวมาจนถึงนี่เลยนะคะ หน้าโรงงานแล้วก็ก่อนถึงสะพานสะพานนี่ก็ น้ำน่าจะเต็ม ตอนนี้คือทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะบริเวณที่มีน้ำเนี่ยเดินอย่างเดียว ไม่มีเส้นทางอื่น ไม่สามารถเดิน